เที่ยวชุมชนยลวิถี
ยินดีต้อนรับ
สู่เบตง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน บ่อน้ำร้อนตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งการอยู่ร่วมกันของชุมชนจีนฮากา เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีใหม่ ทำให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศอาบน้ำร้อนแช่ออนเซ็น เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับอุโมงค์ปิยมิตร สร้างขึ้นโดยกลุ่มคอมมิวนิสต์มาลายา เป็นสถานที่หลบภัยจากการต่อสู้ทางการเมือง และมีต้นไทร ลูกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี ยืนตระหง่านยาวนานมากว่า หนึ่งร้อย ปี มาเที่ยวเบตงแล้วเราก็ต้องนึกถึงเฉาก๊วยเบตง ซึ่งเป็นเฉาก๊วยที่มีเอกลักษณ์และมนต์เสน่ห์ความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร โดยกรรมวิธีการผลิตที่ยังคงความดั้งเดิม และสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ สวนดอกไม้เมืองหนาว สวนหมื่นบุปผา สวนดอกไม้แห่งเดียวในภาคใต้ อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศา และมีความสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อย เมตร ซึ่งอยากจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศ และความสวยงามของดอกไม้ ในสวนหมื่นบุปผา เที่ยวชุมชน ยลวิถี ตำบลตะเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ชุมชนคุณธรรมต้นแบบบ้านตะเนาะแมเราะ ชุมชนที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ อาศัยอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างลงตัว ชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญา พึ่งพากันและกัน ทุกๆสถานที่มีเรื่องราวในตัว และที่นี่ชุมชนยลวิถี ตำบลตะเนาะแมเราะ ที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวพหุวัฒนธรรมอันกลมเกลียว ที่สร้างเอกลักษณ์ความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมของคนหลากหลายเชื้อชาติ และเรื่องราวมากมายที่น่าจดจำให้กับที่แห่งนี้ไม่รู้จบ เที่ยวชุมชนยลวิถี เที่ยวเบตงวิถีต้นกล้า ตำบลตะเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา